ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในวงพระกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น หลวงปู่เจี๊ยะจะเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับในเรื่องธรรมภายใน กิริยาภายนอกที่สบายๆของท่านนั้น ทำให้เหมือนม่านบังปัญญา บังตาเนื้อของชาวโลก ที่นิยมชื่นชมด้านวัตถุมงคล ชอบมองแต่สิ่งสวยงามภายนอก แต่ไม่เคยหันกลับมามองย้อนดูภายในจิตใจตน จึงมองท่านไม่ออก บอกไม่ถูก ผู้ไม่เข้าถึงในสิ่งที่มี ที่เป็น ที่ปรากฏภายในจิต เพราะธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีอาการลวง เหมือนอาการทางกายวาจา ศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นทั้งหลายที่มี หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย หลวงปู่ขาว หลวงตามหาบัว ครูบาอาจารย์ที่เป็นดั่งอาจารย์ของท่าน และคุ้นเคยเป็นอย่างดีนี้ เมื่อทราบว่าหลวงปู่เจี๊ยะอยู่ที่ใด มักจะแวะเยี่ยมและสนทนาธรรมอยู่เสมอ มิได้ขาด เหมือนอย่างว่าสายใยแห่งธรรม ชักนำให้ดึงดูดต่อกัน มิรู้ลืม เรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับหลวงปู่เจี๊ยะ เมื่อครั้งที่ท่านได้ไปนั่งกรรมฐานที่ถ้ำช้างร้องนั้น เกิดกับลูกศิษย์ของท่านที่ถ้ำช้างร้อง มีเหตุการณ์ที่มนุษย์ผู้มีในตามืดบอด อันกิเลสปกคลุมอยู่นั้น ไม่สามารถทราบได้ แต่สำหรับพุทธญาณตลอดจนญาณแห่งพระอริยสงฆ์นั้น ท่านรับรู้ได้โดยตลอด พระลูกศิษย์ของพระอาจารย์เจี๊ยะรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชอบทดลองเรื่องผี เทพ เทวดา ตลอดจนพวกกายทิพย์ว่ามีจริงหรือไม่ ในที่สุดท่านก็ได้เจอดีเข้า จนได้เวลาที่ท่านนั่งภาวนา จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในนิมิตเสมอๆ แสดงอาการกิริยาว่าไม่พอใจ ที่ท่านเข้ามาอยู่ที่นี่ อาจเป็นเพราะการแสดงกิริยา มารยา ไม่งามอย่างใด อย่างหนึ่ง อันนี้ ก็สุดแล้วแต่จะคิดคาด ในขณะที่หญิงงามเข้ามาในนิมิตภาวนานั้น เธอมักจะถามว่า พระคุณเจ้ามาอยู่ที่นี่ทำไม มาอยู่ป่าทำไม มาอยู่ป่าแล้ว ไม่เห็นเล่า พระคุณเจ้า สงบกาย วาจา ใจเลย นางถามขึ้น พร้อมกับแสดงกิริยารังเกียจ ด้วยการมองด้วยหางตา สงบยังไง ยังไงเรียกว่าความสงบ อธิบายให้อาตมาฟังสิ แม่หญิง พระรูปนั้นสอบถามขึ้น ความสงบก็คือ ต้องอยู่อย่างเงียบๆ เป็นพระกรรมฐาน ต้องไม่พูดวาจาพีกับใครทั้งนั้น นางกล่าวขึ้น พร้อมกับรูปร่างที่งดงามของนาง ค่อยๆเปลี่ยนไปสู่วัยชรา จากแม่หญิงสาวกลายเป็นหญิงแก่ หน้าไม่รับแขกที่มาเยือน ในขณะที่ผู้หญิงแก่ หน้าไม่รับแขกคนนี้พูดจบลง นางก็แสดงกิริยารังเกียจเพิ่มขึ้น อย่างออกมาอย่างเห็นได้ชัด ประหนึ่งจะเป็นการประกาศสงคราม ระหว่างพระสาวกของพระพุทธเจ้า กับภูมิเทวดานางหนึ่ง สรุปว่าเธอไม่ชอบพวกพระอย่างเรา เธอชอบพระกรรมฐานแบบพม่า ในที่สุดจิตพระรูปนั้นก็แสดงอาการฉาย กระแสลำแสงของจิตไปกระทบนางเข้าว่า อีจิบหาย กูอยู่แบบพระกรรมฐานไทยไม่ได้หรือ ด้วยเหตุเพียงคำพูดกระทบเพียงเท่านี้แหละ เธอโกรธเป็นวักเป็นเวร แกล้งสารพัดอย่าง พระที่ไปอยู่ด้วยกันแทบอยู่ไม่ได้ ลำบากลำบนเกิดอาเพศต่างๆนานา ในขนาดนั้นมีพระเข้ามาอยู่ด้วยกันหลายองค์ เมื่อภายในถ้ำก็ขรุขระมาก พระเณรจึงช่วยกันปรับถ้ำให้พออยู่ พอได้เดินสะดวก ขณะที่พระเณรปรับปรุงถ้ำช้างร้องอยู่นั้น รู้สึกว่าแม่หญิงภูมิเจ้าที่ ที่เป็นผู้อารักษ์ถ้ำและสมบัติของเจ้าแม่จามเทวีจะไม่เห็นดีด้วย พอตอนกลางคืน ต่างองค์ก็ต่างภาวนา พระรูปเดิมที่สามารถติดต่อกับเทวดาเหล่านี้ได้ ก็เข้าที่ภาวนา ท่านภาวนาแล้ว ปรากฏภาพในนิมิตภาวนาของท่าน ให้เห็นสตรีคนเดิมที่เข้ามาในนิมิตของท่านบ่อยๆ คราวนี้มาอีก มาแปลกกว่าคราวก่อนๆที่เคยมา คือไม่มาเป็นคนแก่ มาเป็นคนรุ่นอายุประมาณสามสิบปี รูปร่างหน้าตาดีมาก มาท้วงติงว่าทำไมพวกพระเราถึงทำอย่างนี้ ก็อยากพูดอย่างที่เขาเคยพูดว่า พวกท่านเป็นพระไม่สงบ พวกท่านเป็นพระกิริยาไม่งาม นางชี้ไม้ชี้มือด่าว่าโดยตลอด แม่หญิงจะให้สงบได้อย่างไร เมื่อท้องถ้ำมันสกปรกอย่างนี้ อยากให้พระสงฆ์สงบก็ช่วยปรับปรุงถ้ำให้เสร็จสิ พระรูปนั้นพูดกับนาง ด้วยวาจาที่แสดงออกไปทางกระแสจิตที่อ่อนหวานบ้าง ท่านอยากทำวัดทำศาลาสวยๆไหม นางถาม อาตมาไม่ทำหรอก ตั้งใจมาภาวนากำจัดกิเลสออกจากจิตให้สะอาด และที่สำคัญไม่มีเงินทำด้วย พระคุณเจ้าทำเถิด อันเรื่องเงินนั้นไม่เป็นปัญหาสำคัญแต่อย่างใด แม่หญิงเทวดาที่มาในนิมิตกล่าวยืนยัน จะช่วยเหลืออย่างแข่งขัน แม่หญิงอาตมาไม่ทำหรอก อันการสร้างวัดนี้จะเป็นภาระติดตามมาอย่างมากมาย ความพลุงพลังทางใจนี้ก็มีอยู่มากแล้ว ยังให้อาตมามาพลุงพลังทางกายอื่นอีกหรือ พระรูปนั้นตอบเพียงเท่านั้น นางก็ไม่ถาม อย่างใดต่ออีก อันตรธานหายไปในขณะนั้น เมื่อเทวดานั้นอันตรธานหายไป สร้างความงุนงงให้ภิกษุรูปนั้นมากเหลือเกิน อันความอัศจรรย์นั้นอัศจรรย์อยู่แล้ว แต่ความอัศจรรย์ที่หญิงเทวดานี้ ปรารถนาจะมาช่วยสร้างวัด นางจะมาช่วยได้อย่างไร เมื่อนางมายกหิน แบกไม้ก็ไม่ได้ ท่านจึงคิดเชิงลำพึงว่า เอ๊ะ พวกกายทิพย์นี่ เขาจะหาเงินมาให้มนุษย์อย่างเรานี่ ด้วยวิธีไหนหนอ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน พระเณรที่อยู่ด้วยกันหลายองค์ ต่างก็เร่งความเพียร บางองค์นั่งภาวนา บางองค์เดินจงกรม บางองค์ทำกิจที่ควรทำ ภายในถ้ำบ้าง นอกถ้ำบ้าง เวลาบ่ายตะวันคล้อยมามากแล้ว มีเรือใหญ่ลำหนึ่ง ล่องผ่านมาทางอุทยานแห่งชาติแม่น้ำปิง มาทางพระพุทธบาทแก่งสร้อย อาจจะแวะไปที่ดอยเต่าก็ได้ หรือจะไปที่อื่นก็ได้ เพราะสายน้ำเป็นทางสามแพร่งอยู่ตลอด เรือลำนี้เป็นเรืออะไร พวกเราทั้งหลายที่อยู่ถ้ำช้างร้อง ไม่มีใครสามารถรู้ได้ มองเห็นเรือแต่ไกลๆ และคนในเรือทั้งหมดนั้นก็ไม่สามารถมองเห็นพวกเราได้ เพราะอยู่กันข้างในถ้ำที่มีแต่เครือไม้ปกคลุม มองจากภายนอกแม้ผ่านเข้ามาใกล้ๆ ก็ไม่สามารถทราบได้ว่า เป็นถ้ำหรือมีพระอยู่ เรือลำใหญ่นั้นล่องลอยอยู่ท่ามกลางแม่น้ำที่มองไม่เห็นแต่ไกลๆอยู่นาน จะไปทางซ้ายก็ไม่ไป จะไปทางขวาก็ไม่ไป จอดนิ่งและนาน ขายว่ามีอะไร หรือว่าเรือเสีย เครื่องเรือพัง แต่โดยที่สุดแล้ว เรือลำใหญ่นั้นก็ค่อยๆตรงดิ่งเข้ามาทางถ้ำช้างร้อง ที่พวกเราอยู่ เหมือนว่าเรือลำนั้นมีคนรู้ว่าถ้ำช้างร้องอยู่ตรงนี้ เรือนั้นลอยเข้ามาเรื่อยๆ มาใกล้บริเวณที่พระเณรอยู่ และกำลังจะลอยผ่านไป ภายในเรือนั้นมีคนมากมาย พูดคุยกันเสียงดังโหวกเวก พระเณรที่อยู่ในถ้ำเห็นดังนั้น ก็พากันออกมาดู เมื่อคนในเรือเห็นพระเณรเท่านั้นแหละ เขาร้องตะโกนว่า เจอแล้ว เจอแล้ว นั่นพระอยู่ตรงนั้น ต่างก็ส่งเสียงอึกทึกคึกโครมกันใหญ่ เมื่อเรือเทียบถึงฝั่งได้แล้ว คนบนเรือกลุ่มหนึ่งก็ตรงรี่เข้ามาหาพระ พร้อมกับหิ้วถุงใบเขื่องไปด้วย ตัวแทนคนหนึ่งก็พูดว่า ท่านอาจารย์เป็นบุญเหลือเกินที่ได้พบพวกท่านที่นี่ มีบุญอย่างไรกะละโยม มีเหตุการณ์อะไรหรือ พระที่อยู่ในถ้ำนั้นก็พากันกล่าวถามขึ้นด้วยความตกตื่น เพราะเขาหน้าตาตื่นมาอย่างกับถูกผีหลอกกลางวันแสกๆ ท่านอาจารย์ไม่มีอะไรไม่ดีหรอก ถึงมีเรื่องไม่ดี มันก็ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป เขากล่าวขึ้นแบบตะกุตะกะ เหมือนคนติดอ่าง ทั้งที่ไม่ติดอ่าง เหมือนมีอะไรครอบงำ แล้วเขาก็หันไปหยิบธนบัตรฟ่อนใหญ่มากองไว้ข้างหน้า ก้มลงกราบแล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์และพระเณรทั้งหลาย กระผมขอถวายปัจจัยทั้งหมดนี้ไว้ให้ท่าน ขอให้ท่านนำเงินจำนวนมากนี้ไปสร้างวัด พูดแล้วเขาก็ยกมือขึ้นใส่หัว สาธุ มันเรื่องอะไรกันโยม อยู่ดีๆ เอาเงินมาถวายเป็นจำนวนเยอะๆ พระรับเงินไม่มีต้นสายปลายเหตุไม่ได้หรอก ยิ่งพวกเราเป็นพระป่า ต้องรู้ที่มาที่ไปด้วยน้ำใจใสสะอาด พูดเสร็จแล้วเหล่าพระก็นั่งรอฟังว่าเขาจะว่าอย่างไร คือเรื่องมันเป็นมาเป็นไปอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ เขาพูดขึ้นพร้อมกับปาดเหงื่อที่ไหลซิกๆ เริ่มแรกทีเดียว พวกผมในนามนักท่องเที่ยวล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ เพื่อปกปิดอะไรบางอย่างไว้ แท้จริงแล้วเรือลำใหญ่ๆที่ท่านพระอาจารย์เห็นอยู่นั้น เป็นเรือบ่อนการพนันขนาดใหญ่ แต่แอบแฝงมาในนามเรือนักท่องเที่ยวชมวิวบริเวณเขื่อนภูมิพล เพื่อไม่ให้ทางการรู้ ในนั้นมีแต่พวกเศรษฐีเจ้ามือใหญ่ๆ พวกผมเป็นเพียงตัวแทนเขาให้นำเงินมาถวายท่าน เมื่อเรือท่องเที่ยวล่องมาถึงลำน้ำ การเล่นการพนันสนุกสนานมาเรื่อยๆ ไม่ปรากฏว่ามีอะไร แต่พอมาถึงช่วงก่อนหน้านี้ไม่นานนัก การโกงกันเกิดขึ้น ตกลงกันไม่ได้ พวกนักเลงการพนันแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธครบมือ เกือบจะยิงกันตายทั้งลำ บนเรือนั้นมีแต่เจ้าพ่อทั้งนั้น ไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายก็ต่างมีศักดิ์ศรี จึงตกลงกันว่า เงินทั้งหมดที่อยู่บนเรือลำนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้ พวกเราจะทำกันอย่างไรล่ะทีนี้ หัวหน้าโจกทั้งสองฝ่ายพูดขึ้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าเราล่องเรือไปเจอวัดเจอพระที่ไหน ก็มอบถวายท่านไปเลย ปัญหาจะได้จบ หัวหน้านักเลงพนันอีกฝ่ายพูดขึ้น เอาเป็นว่าตกลงกันตามนี้ หัวหน้าอีกฝ่ายโต้ตอบยอมรับแสดงความเป็นธรรม จึงสรุปความว่า เงินพวกนี้เราจะถวายพระที่เจอครั้งแรกในการเดินทาง และก็เดินทางมาถึงจนเจอท่านพระอาจารย์และพระเณรนี่แหละ ในระหว่างเหตุการณ์ตึงเครียดเหลือเกิน ไม่นึกไม่ฝันว่า พวกพระคุณเจ้าทั้งหลายจะมาอยู่ในป่าดงลึกขนาดนี้ พวกผมเห็นแล้วดีใจกันใหญ่ ไม่งั้นจะต้องฆ่ากันตายแน่ๆ โยมเอ๋ย เงินของโยมพระรับไม่ได้ดอก มันมีที่มาไม่บริสุทธิ์ เอาเป็นว่าอาตมารับแล้วก็คืนให้ คืนอาตมารับไว้ พระที่นี่ก็ฆ่ากันตายอีกหรอก เงินมันมากขนาดนี้ ถ้าโยมมีศรัทธาจะเอาไปถวายพระที่ไหนก็แล้วแต่ พอเขารับเงินคืนแล้ว แสดงอาการดีใจจนลิงโลด ออกอาการไชโยโห่ร้อง เป็นทางออกที่ปลอดโปร่ง โล่งใจแทบทุกฝ่าย พระภิกษุรูปที่ติดต่อกับเทวดาหญิงได้นั้น ถึงกับอุปทานในใจว่า นี่หรือที่มึงว่าจะช่วยกูสร้างวัด ฮึม อีแม่หญิงร้าย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่